ไม่อยากให้เศร้าหนุ่มกระบี่สั่งเสียก่อนตายขอให้แขกที่มาร่วมงานสวมใส่เสื้อผ้าสีแดง ไม่อยากให้งานศพเป็นงานเศร้ามีจริง เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ ได้มีการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพนายภัสกรศรีงามหรือเปียก อายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลลำทับ ซึ่งจัดขึ้นที่วัดลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ ซึ่งบรรยากาศภายในงานสุดแปลกตาต่างจากงานศพทั่วๆไป ผู้ที่มาร่วมงานศพสวมใส่เสื้อผ้าสีแดง มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก และนั่งดื่มสังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน เหมือนไม่ใช่งานศพ นอกจากนี้คนที่มาร่วมงานยังมีการเล่นดนตรีโฟล์กซอง ที่หน้าโลงศพของผู้ตายด้วย จากการสอบถามนางทิติมาศรีงามภรรยาผู้ตายทราบว่าสามีได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หมอบอกว่าเป็นโรคหัวใจวาย ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอาการแน่นหน้าอกหรือสัญญาณอะไรให้เห็น ทำให้รู้สึกช็อกมาก ส่วนสาเหตุที่ให้เพื่อนๆสามีสวมใส่เสื้อสีแดง มาร่วมงานศพนั้น เนื่องจากก่อนเสียชีวิตไม่กี่วัน สามีได้บอกกับตนว่า ถ้าเป็นอะไรไปก็ให้เพื่อนๆที่มาร่วมงานศพ สวมเสื้อสีแดงมาเลย ไม่ต้องใส่ชุดดำเหมือนงานศพทั่วไป เพราะไม่อยากให้เพื่อนๆที่มาร่วมงานโศกเศร้า อยากให้บรรยากาศสนุกสนานเหมือนกับงานเลี้ยงรุ่น ซึ่งตนไม่คิดว่าสามีจะพูดจริง เพราะพี่เปียกเป็นคนอารมณ์ดี ไม่เครียด จึงได้ปรึกษากับแม่และญาติพี่น้อง ทุกคนก็เห็นด้วย เพราะเป็นคำสั่งเสียของผู้ตาย จึงได้แจ้งเพื่อนๆ ทั้งรุ่นประถมและรุ่นอาชีวะ ให้สวมเสื้อแดงมาร่วมงานกันอย่างที่เห็น สำหรับงานบำเพ็ญกุศลศพนายภัสกรเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ และกำหนดพิธีฌาปนกิจในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งในพิธีเพื่อนๆก็จะสวมเสื้อสีแดงมาร่วมงานเช่นเคย
เหมือนต้องการจะให้เพื่อนทุกคนที่มานั้นมีความสุข อยากให้มาสนุกมาสนานมา มาพบปะสังสรรค์เหมือนกับงานเลี้ยงรุ่นอะไรประมาณเนี้ย อยากแบบว่าอยาก อยากมีความสุขกับเพื่อนๆ ไม่อยากให้เพื่อนต้องมาเศร้า เสียใจที่เขาจากไป